มาเริ่มกันที่คดีทางเพศที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับแม่พาลูกสาววัย สิบสี่ ปีร้องกับมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับว่าถูกพ่อแท้ๆข่มขืนนานสองปีจนลูกสาวตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกเมื่อ สิบเจ็ด วันที่ผ่านมานะครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวนี้ครับ เนี่ยครับนายเออายุ สี่สิบ ปีนะครับเป็นผู้ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตั้งแต่ลูกสาวอายุ สิบสอง ปีจนบัดนี้ สิบสี่ ปีแล้วนะครับลูกสาวตั้งท้องแล้วก็คลอดน้องออกมาแล้วได้ สิบเจ็ด วันนะครับตำรวจสถานีตำรวจนครบาลประเวศก็เข้าจับและนำตัวมาสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเราผู้สืบสันดานเบื้องต้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจไปจับตัวได้ที่แคมป์ที่พักคนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุช เจ็ดสิบทับหนึ่ง แขวงประเวศในกรุงเทพมหานครนะครับ แม่ของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีและเป็นอดีตภรรยาของผู้ต้องหาเล่าให้ฟังนะครับว่าเคยอยู่กินกับนายเอจนมีลูกสาวด้วยกันสองคนต่อมาได้เลิกกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพราะว่านายเอเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดชอบทำร้ายร่างกายทุบตีเป็นประจำนายเอได้นำลูกสาวทั้งสองคนไปอยู่กับปู่และย่าที่บุรีรัมย์นะครับ เลี้ยงดูแทนพร้อมกับกีดกันไม่ให้ติดต่อกับลูกสาวนะครับจนกระทั่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ พี่สาวของนายเอโทรมาบอกเธอว่าลูกสาวตั้งท้องและทราบว่าลูกสาวเนี่ยเป็นถูกนายเอซึ่งเป็นพ่อแท้ๆข่มขืนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือตอนน้องอายุได้ สิบสอง ปีครับ
ประมาณกลางเดือนสิงหา ตัวผู้เป็นป้าเขาอะโทรมาแจ้งว่า เออลูกสาวเราท้องนะ นี่ก็ตกใจก็เลยถามไปว่า เมื่อไหร่กี่เดือนกับใครอะไรอย่างนี้ แล้วก็อ่าก็ ก็เลยบอกว่าจะไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เด็กไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เด็กอยู่บุรีรัมย์นะ เพราะว่าต้องการเอาเด็กไป เอาเด็กในท้องออก พอเข้าใจว่า ลูกเราอะท้องแค่สองสามเดือน แต่พอไปถึงที่แล้วจริงๆอะค่ะ มันก็เลย เออเกินสามเดือนนะคะ ก็คือเจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ทางคลินิกทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเอาออกไม่ได้ ถ้าเอาออกก็คือต้อง ตายทั้งแม่ทั้งลูกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโทรมาบอก พอถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเขาจัดการตรงนี้ได้ เขาก็จะไม่บอกให้เรารู้เลย ก็เลยแบบว่าแล้วตอนนี้เด็กอยู่ไหนก็เลยถามย้ำอีกทีนึงว่าเด็กอยู่ไหน พอเขายืนยันว่าเด็กอยู่ที่บุรีรัมย์ทางนี้ก็เลย ไปรับมาอยู่ด้วยเลยค่ะ
ที่ผ่านมานะครับคุณปวีณาบอกนะครับว่าหลังสองแม่ลูกเข้าร้องทุกข์กับมูลที่ปวีณาก็ได้ประสานกับพันตำรวจเอกสุรพงษ์พุทธขาวผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศพร้อมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายเอพ่อที่ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวของตัวเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นทางมูลที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการเยียวยาและเรื่องการเรียนของเด็กเพื่อที่จะให้ได้รับการศึกษาต่อไปครับ
เขาก็ ก็ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะดีขึ้นว่าเขาจะได้ คุณแม่เขาก็ให้กำลังใจมากนะฮะแล้วก็ อีกประการหนึ่ง เขาจะต้อง เอ่อกลับไปเรียนหนังสือเพราะเขาอยากเรียนหนังสือนะ นะคะตรงนี้เราก็ให้โอกาส ที่จะให้เรียนหนังสือแล้วก็ต้องมีการเยียวยานะคะอาจจะมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราจะประสานของกรุงเทพมหานครเข้าไปเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจ นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเยียวยาเรื่อง เงินเงินช่วยเหลือของกระทรวงยุติธรรมอันนี้ก็คงจะต้องมีด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องตามเรื่องไม่จบวันนี้นะคะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากนะคะแล้วก็ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่เราอยากจะให้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าบางครั้งความใกล้ชิดหรืออะไรเงี้ย ซึ่งแม่กับพ่อได้เลิกกันตั้งแต่ลูกเขาอายุเพียงสามขวบเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟัง
พันตำรวจเอกสุรพงษ์พุทธขาวผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศบอกนะครับว่าหลังได้รับแจ้งความก็สอบปากคำผู้เสียหายรวมถึงสหวิชาชีพตรวจสอบหลักฐานเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวของตัวเองจริงจึงจับตัวและก็ดำเนินคดีก่อนที่จะหลบหนีครับ
เนี่ยนะครับ จากการพูดคุยเนี่ยน้องก็ยืนยัน การกระทำผิดของ ของตัว ตัวผู้ต้องหาซึ่ง จากข้อมูลที่ทราบที่ทุกท่านทราบก็คือเป็นพ่อเป็นพ่อแท้ๆแล้วก็ในส่วนของการยืนยันนะครับก็ น้องก็ยืนยันว่าไม่ไม่ไม่มีใครทั้งก่อนและและหลังที่เกิดเหตุก็มีเพียงแต่พ่อคนเดียวที่มีการล่วงละเมิดนะครับ ส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย นะครับ วันนี้นะครับตอนช่วงเช้าเราได้ไป ยื่นต่อศาลให้ขอพิจารณาหมายจับนะครับผู้ต้องหารายนี้เนื่องจากว่าคิดว่า น่าจะมีพฤติการในการหลบหนีและเป็นคดีที่มีโทษสูงเกินสามปีคงใช้เวลาไม่นานนะครับ
ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแม่ของเด็กหญิง สิบสี่ ปีก็เข้าร้องขอความช่วยเหลือกับคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับโดยแจ้งว่าลูกสาวถูกพ่อแท้ๆข่มขืนตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีจนตั้งท้องแล้วก็ได้คลอดลูกสาวเมื่อ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับทางมูลที่ก็ประสานกับตำรวจสน.ประเวศท้องที่เกิดเหตุพร้อมพยานหลักฐานต่างๆเข้าแจ้งความขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุรายนี้ครับ